ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากใครเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนคลิปนี้เราการพูดถึงแพ็คของ Epic หรือว่า Epic Big Time ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับก็มีใครกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับมาเริ่มรับชมกันเลยทุกคน ก็อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าสำหรับแพ็คปัจจุบันหรือว่าแพ็คล่าสุดนะครับเป็นแพ็คของ Epic Spanish League คนหรือว่าลาลิกาสเปนนะครับนำทัพโดยโรเบโตคาร์ลอสนะครับและก็เฟร์นันโด ตอเรสกับราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์นะครับ อันนี้ก็หมดเวลาแล้วในส่วนของวันพรุ่งนี้9โมงเช้านะครับก็เปิดได้ใครกันแล้วบ้าง ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของรายชื่อนักเตะ Big Time ที่ยังไม่มาให้เปิดกันบ้างแล้วกันนะครับ เริ่มที่คนแรกนะครับนั่นก็คือเดวิดแบ็คแฮมจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทุกคน ต่อมาคนที่2นะครับเป็นไมเคิลโอเว่นจากหงแดงลิเวอร์พูลนะครับมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าครับทุกคน และต่อมาคนที่3นะครับเป็นในส่วนของฟรานเชโกตอตติคนมาตำแหน่งของกองกลางตัวรุกหรือว่า AMF จากเอสโรมานะครับอันนี้ก็ยังไม่มาให้เปิดเช่นกันนะครับ และต่อมาคือแฟรงค์แลมพาร์ดจากสิงห์บลูเชลซีทุกคนมาตำแหน่งของกองกลางตัวรุกหรือว่า AMF เช่นกันนะครับอันนี้ก็ยังไม่มานะครับทุกคน และต่อมาคือคัมเบียโซจากอินเตอร์มิลานนะครับมาตำแหน่งของกองกลางตัวรับหรือว่า DMF นะครับอันนี้ก็ยังไม่มาเช่นกันนะทุกคน และต่อมาคือในส่วนของนิรพลกองหลังเซนเตอร์แบ็กของไบเยิร์นมิวนิกนะครับอันนี้ก็อยู่ในฐานข้อมูลเลยนะครับแต่ว่ายังไม่มาให้เปิดเลยเช่นกันนะครับ และปิดท้ายด้วยในส่วนของริวันโดจาก FC บาร์เซโลนานะครับอันนี้ก็ยังไม่มาให้เปิดเช่นกันนะทุกคน และในส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับว่ากันว่าน่าจะเป็นคิวของนักเตะจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับทุกคนหรือว่าอังกฤษลีกนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็น1ใน 3 คนนี้นะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของวันพรุ่งนี้ทุกคน นั่นก็คือเดวิดแบ็คแฮมนะครับแฟรงค์แลมพาร์ดและก็ไมเคิลโอเว่นนะครับน่าจะเป็นคนใดคนหนึ่งในส่วนของ 3 คนนี้นะครับก็อยากให้ใครมาให้เปิดกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และก็การแจกฟรีเพิ่มเติมคือในส่วนของการแจกตำนานฟรีนะครับอันนี้ก็ มีการแจกฟรีเพิ่มเติมหรือว่ามีการเก็บตกอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ยังทำอีเวนต์ไม่ผ่านหรือว่ายังทำ quest ภารกิจไม่ผ่านทุกคนบางคนก็เหลืออีก 1% หรือ 2% อะไรประมาณนี้นะครับก็พรุ่งนี้นะครับมีอีเวนต์เข้ามาให้เคลียร์เพิ่มเติมเพื่อรับไอเทม change deal หรือว่ารับตำนานฟรีเพิ่มเติมอีก1คนนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เคลียร์นะทุกคนย้ำนะครับว่าเป็นการแจกฟรีเพิ่มเติมสำหรับใครที่ยังเคลียร์ไม่ครบอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับว่ารอบที่แล้วนะครับเปิดได้ใครกันบ้างหรือว่าใครที่เปิดครั้งที่ 2 ไปแล้วนะครับเปิดได้ใครอีกบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับการแจกตำนานฟรีอะไรประมาณนี้นะทุกคน ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการคาดการณ์แพ็คของ Epic หรือว่า Epic Big Time นะครับ หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.